นี่คือสิ่งที่แยก Amazon ออกจากบริษัทอื่นอย่างชัดเจนที่สุดนะคะ เพราะว่าบริษัทส่วนใหญ่มองแค่ไตรมาสนี้ ปีนี้ทำยอดขายให้ได้กำไรต้องดี ผู้ถือหุ้นต้องมีความสุข แต่สำหรับป๋าเจฟแล้วเนี่ยเนิร์ดและไม่แคร์ค่ะ เขาเล่นเกมกันคนละแบบ ปี 2003 กำไรของ Amazon เนี่ยอยู่ที่ 35 ล้านดอลลาร์สหรัฐใช่ไหมคะ แล้วพอในปี 2004 ถึง 2015 เนี่ยทุกคนเห็นไหมคะกำไรเนี่ยแทบจะเป็นศูนย์ รายได้ก็พุ่งขึ้นเรื่อยๆ แต่กำไรเนี่ยแบนราบ หาได้เท่าไหร่ก็เอาเงินไปลงทุนหมด ถามว่าเอาเงินไปทำอะไร ข้อแรกเลยคือสร้าง infrastructure ขนาดมหึมาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคลังสินค้าขนาดใหญ่ทั่วโลก ระบบโลจิสติกที่ล้ำหน้า Data Center สำหรับ AWS เทคโนโลยีใหม่ๆ ก็พัฒนาไม่หยุดค่ะ 2 คือสร้างความภักดีของลูกค้า ส่งของเร็วบริการดีราคาถูกสะดวกสบายประสบการณ์ที่ดีจนลูกค้าเนี่ยก็ไม่อยากจะไปซื้อที่อื่นแล้ว ส่วน Wall Street เนี่ยแหละคะก็ตบยุงรอกำไรกันไปเถอะค่ะ คนรักจริงเท่านั้นแหละถึงจะรอได้ และสุดท้ายนะคะ เมื่อ Amazon ใหญ่พอแล้วเนี่ยเขาก็แค่หมุนสวิตช์เปลี่ยนจาก Growth Mode ไปเป็น Profit Mode เงินก็ไหลเข้าฉ่ำเลยล่ะค่ะ นอกจากนี้นะคะ Amazon ก็ยังลงทุนในอนาคตอย่างหนักค่ะ ทั้งกำลังพัฒนาชิปของตัวเอง ลดการพึ่งพา Intel และ Nvidia นะคะ เพราะถ้าเกิดว่าทำเองได้เนี่ยต้นทุนถูกลงควบคุมได้เอง แข่งขันได้ดีขึ้นด้วยค่ะ ต่อมาก็คือระบบอัตโนมัติและหุ่นยนต์ เป้าหมายสำคัญของเรื่องนี้เลยก็คือว่าลดจำนวนคนงานเพิ่มความเร็วในการคัดแยกสินค้า ลดข้อผิดพลาดและทำงานได้ 24/7 แบบไม่ต้องพักนะคะ ต่อมาคือ Project Kuiper โครงการระดับมหากาฬสร้างอินเทอร์เน็ตจากท้องฟ้าให้คนทั่วโลกที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกล สามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ ต้องบอกว่านี่เป็นการแข่งขันตรงๆกับ Starlink ของ Elon Musk เลยนะคะสำหรับ Amazon นี่คือเรื่องราวของความอดทน วิสัยทัศน์ระยะยาว และการเดิมพันที่กล้าได้กล้าเสีย จากร้านหนังสือออนไลน์กลายเป็นอาณาจักรที่มูลค่ามากกว่า 2 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ และเงินไหลเข้าจากทุกทิศทาง